ตึกอะไรในทะเล
ตึกปลาแหมก อยู่ในทะเล
ตึกปลาแหมก ก็
หนวดปลาหมึก
อยู่ในทะเลนะ
อยู่ในทะเล
บ้าบ้าจริง
อันนี้กูยอมอ่ะ
แล้วบอกมีปัญญาโง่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 
มึงว่ามามึงว่ามากูไม่ยอมหรอกมึงว่ามา
แคนอะไร เหาะได้
แคนอะไรห่อได้ แคนบนเครื่องบินไง
คิดได้แค่นี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
กินอะไรอ่ะกินโกรธกินดินนี่แกคิดได้แค่เนี้ย
มันบ้า
ก็แคนห่อได้เขาขึ้นเครื่องบินอ่ะเขาลอยได้ไง
ผิด
แล้วแคนอะไรอ่ะ
แคนซุปเปอร์มวย
แคนซุปเปอร์มวยก็
ก็เกงในซูเปอร์แมนนะนะ
อย่าไปเล่นกับมัน
เดี๋ยวพ่อมีบ้างไหม
ใส่หน้าอย่างเดียวเลยเสด็จพ่อ
ขวดอะไรอยู่กลางถนน
ขวดพลาสติก
ผิด
ขวดแก้ว
ขวดอะไร ไม่ใช่
และอะไร
ขวดตำรวจ
ขวดตำรวจก็ คุณตำรวจ
นั่นแหละ
ถ้าขวดนั้นน่ะเสด็จพ่อเราชอบ
ตอบคำถามนี้ให้ได้
อะไรอ่ะ
คำถามสุดท้ายแล้ว
มึงว่ามาเลย
ระหว่างแจ็คกับแม็กอะใครตายก่อนกัน
แจ็คกับแม็กใครตายก่อนกัน
ตอบไม่ได้หรอก
แม็ก แจ็ค
ฮะ
แจ็คตายก่อน
แจ็คตายก่อน
แจ็คตายก่อนเรือมันล่ม
ผิด
ผิดยังไงอะกูดูหนังมา
แม็กตายก่อน
แจ็คตายก่อนเรือล่ม
แม็กตายก่อนแม็กตายก่อน
มันจะตายก่อนได้ยังไงอะ
อ้าว แจ็คกับมันแค่ดอสั้นแต่แม็กกับมันดอเน่ามันเลยตายก่อน
รู้งี้กูแดก KFC ดีกว่า
แมคโดนัลด์
จะไม่เข้า
อีหนูอะเดี๋ยวแม่มาแล้วบอกแม่แก้วฝากลูกเลยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวแก้วมาเจ้าค่ะไปทำธุระสักครู่นะเจ้าค่ะ
ได้ลูก ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวฝากลูกไว้ตรงนี้นะเจ้าค่ะหมอแม่
ให้เด็กไว้ด้วย
เดี๋ยวแม่เลี้ยงเองลูกแม่หนูแก้ว
เจ้าค่ะหมอแม่
เดี๋ยวแม่ไปรับลิ้นทำไม
ปิดทอง
จะเสียตายแน่เลยปล่อยไว้แบบนี้
ไปแล้วไป
เสด็จแม่ โอ้โหย
โพสไว้
สุวรรณจันทร
เจ้าค่ะ
ทำอะไรกับมันนะฮะ
อยู่แก๊งเจ้าค่ะ
ขยันเข้าแก๊งกับเขาอีก
ผมมีหลายเมียต้องมีแก๊งใหญ่เจ้าค่ะ
ยัง
โอ้โหแก๊งใหญ่ด้วย
ว้าย
ไม่หยุดพูดอีก
ไปสิก็ไปเลย
ตะคริวขึ้นแล้วเนี่ย ต่างคน ต่างพูด ไม่ออก
เออ
ได้แต่มองตา
อีแก้วมึงพาแม่กูเสียคนแล้วเนี่ย
เท่านั้น
ดูที่นะเอาดูนั่น
รักที่ให้กัน
น้องน้อย
เหมือนโดนกันฟ้า
หมดตาเสด็จแม่
ทางไป
โอ้โหโอ้โหสั่นด้วย
อย่าเลยอย่ารู้
เสด็จพ่อดู
ว่าฉัน ถ้าเธอจะเป็น
แก้ว
อย่างไร
โอ้ยกระทืบ
ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ
โอ้หน้ามั่นหน้ามั่น โอ้โหหน้ามั่นหน้ามั่น โอ้โห
จะให้เธอคนเดียว
เฮ้ยโอ้โหมันมาเป็นโล่เลย
สู้เขาสิว่าอีหญิง
เฮ้ยเสด็จพ่อ